สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูนะคะ อ่า วันนี้มาแล้วนะคะ คลิปแรกของเช้านี้เนาะ สวัสดีวัน อ่า วันนี้วันอะไรนะ <laughs> ลืมวันลืมคืนกันเลยทีเดียว อ่า วันนี้วันที่ สิบเจ็ดนะคะ วันอะไรเอ่ย วันพุธเนาะ สิบเจ็ดวันพุธนะคะ ของเดือนมกรานะคะ นี่นะคะ ภาพจำตอนนั้นยังหวานกันนะคะ ตอนนี้ขึ้นเขียวแล้วนะคะ พื้นที่สวยเลยนะคะ นี่มันอาจจะห่างกันเป็นหย่อมๆอยู่ เอาไว้ตัวอีกหน่อยก็จะมาซ่อมมาแซมนะคะ เขียวเต็มท้องทุ่งเลยเนาะตอนนี้ นี่ แดดจ้าเลยนะคะตอนนี้ มายืนอาบแดดก่อน เช้านี้หนาว วันนี้ถือว่าหนาวนะคะ ยืนอาบแดดได้วันนี้อุ่นๆเลย <coughs> มีคนส่งซิกมาเงียบๆ แทนแทนแทน <laughs> มองไม่เห็นแสงแยงตา
อะไร
<laughs> เอาบังให้ก็ได้
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นยังไงคุณ
หนาวดิ
<laughs> ตื่นแต่เช้าแต่ชีพเป็นยังไงวันนี้
หนาวอ่ะ
โอ้
กลับมาหนาวแล้วดูดูดูตรง ยอดข้าวอ่ะปลายข้าวอ่ะจะมีหมอกมีหยดน้ำเกาะอ่ะ
ใช่ใช่
เห็นไหมเห็นใกล้ๆ
นี่เอาใกล้ๆตรงข้างล่างนี่ก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาต
แบบว่านี่ทุกท่านดู อัปเดตต้นคงตรงข้าวเลย ตอนนี้ต้นข้าวก็โตแล้ว ดูหมอกยามเช้า
อืมเนาะสวยเลย
อ่า
ขอไปสายข้าวแป๊บนึงนะ อยู่กับเอกกี้ก่อนนะคะ ขอไปสายข้าวก่อนนะคะ
เป็นไงทุกท่านบรรยากาศยามเช้า ยอดข้าวเต็มไปด้วยหมอก บรรยากาศดีนะฮะเช้านี้ อืมสวยเลยฮะ ดื่มกาแฟยามเช้านะฮะ อ้ายอากาศดี
โอ้ย
รถขายที่นอน ขายที่นอน โอ้ยอากาศ กับ บรรยากาศ ดื่มกาแฟนะฮะ อืม สุดยอดฮะบรรยากาศเช้านี้กลับมาหนาวอีกรอบหนึ่งเนาะทุกท่านเนาะนะครับโอ้มืด นี่ อุ้มบุ๋มด้วยมี ขอ ยอดฮะ เช้าเช้าก็ประมาณนี้แหละนะทุกท่านก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดี ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย